สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Terraria นะ Terraria อี พี ที่สี่ มาดูว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ไป เราจะมาสำรวจเกาะท้องฟ้ากันนะ ด้วยน้ำยาอันนี้สามอัน ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมจะตัดมาให้ดูนะ งั้นก็เริ่มการสำรวจกัน จะไป เฮ้ยเจอแล้ว เจอเกาะท้องฟ้าแล้วทุกคน เจอเกาะท้องฟ้าแล้ว สวย มาดูว่าในนี้จะมีปีกไหม ดูครับว่าจะมีปีกไหมเอ่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย พี่ดวงดีจังวะ โคตรดวงดีเลย โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย วันนี้มาตี บอสลูกตากัน โจมาแล้วบอสลูกตา กูจะพลาดนี่ ดูที่ว่านี่มันทำอย่างได้ โอ้โหแต่มันต้องมีนี่ดิแมทเทียลเนี่ย ตีบอสสำเร็จละ ต่อไปบอสอย่างดีวะลูกตาเซตบอสสลามดิ สลามนี่น่าจะช่วยง่ายละ ต่อไปต่อไปตีบอสอย่างดีสลามโอเคได้สลาม เดี๋ยวไปคาบไอตีตีสลามหมดเลย นั่นเงิน ตีบอสสลามกัน มาครับเสร็จแล้วเราควรไปอย่ายุ่งตรงนี้เลยดีกว่า กลับบ้าน ตีบอสสลามต่อเลย ไม่นุ่ม ไหนดิจ้าตรงไหนดิจ้า สลามยาวโอนอะ ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ยตายแล้ววะ โอเคโอเคตายตาย มีเปอร์เซ็นต์ลด ขอเก็บเรียบนะจ๊ะที่ขอเก็บเรียบ ขอเก็บเรียบขอเก็บนะจ๊ะอือเรียบร้อย easy ว่ะ และแว่นนี่ใครนี่ โอ้ยมีการลูบหัวตัวเอง ชุดเกาะ section หก defense สี่ defense นี่นี่ คริสนีคชาร์จเอาตีจากข้างหลัง วัดดีจ่าไดเอทจัง เป็น สแตท ก็ฮุกสลาม เฮ้ยเดี๋ยวฮุกสลามดีกว่าเยอะเลย I am Octopus อันนี้แหละนี่เทกูเยอะเลย Octopus กูคือด็อกเตอร์ Octopus โอเค เสลทลายมานักละ มา วันนี้ขอ หารองเท้าต่อ กูต้องหารองเท้าได้อ่ะ กูสนอ่ะ โอ้โห โอ้ใช่ไหม เออทุกคนผมท้อแล้วว่ะ รองเท้าไม่เจอสักทีอะทุกคน รองเท้าอะไรไม่ไม่ได้เลยอะ ร้องไห้ ไม่ยอมไอ้เหี้ยไปหรอก กำจูเหี้ยกูไม่ยอมหรอกกูมีทางยอมเลย พวกยอมหรือพวกอ่อนพวกเปียกอะ โอเค ไปต่อ คุย กระบองเพชร หัว เอาทุกคน วันนี้ก็ตีบอสไอคลิปเนี้ย ตีบอสไปหลายตัวสองตัวนะตีบอสสนามตีบอสลูกตา เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปตีบอสสมองกัน อืม คลิปหน้าจะไปตีบอสสมองเดี๋ยวดูรอดูก่อนว่าได้ตีไหม เดี๋ยวก็ไปกัน เจอทุกคน เจอกัน part หน้า